ผมจะมาทำบ่อตกกุ้งอ่าให้กับลูกชายครับเพราะว่าวันก่อนนั้นไปตกกับลูกชายมาลูกชายตกไม่ได้ โคตรลื่น โอ้เอาเรือก่อนซะว่ะ เออนั่นแหละเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน อ่ะไป ว้าว อืมใช่ โคตรสวยครับเพื่อนๆออกซิเจนหมดใช่ไหมลูก แล้วทำไงนี่ครับ
ที่เราไปเอามานะฮะสองกิโลกว่านะ
สงสัยจบงานนี้ไปคานทุน สวัสดีครับแมนออซ่านะครับวันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเคยอ่าเพื่อนๆครับจำได้ไหมที่ผมเลี้ยงปลาทับทิมในบ่อปูนที่อยู่ข้างๆบ่อปูล่าสุดวันนี้ครับผมได้เอาปลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและบ่อผมจะให้ทำอะไรใช่ไหมก็คือผมจะมาทำบ่อตกกุ้งอ่าให้กับลูกชายครับเพราะว่าวันก่อนนั้นไปตกกับลูกชายมาลูกชายตกไม่ได้งุนงิดโอเคเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดู นั่นแหละครับถึงกับเศร้ากันไปเลยผมก็เลยตัดสินใจอ่ะเรามีบ่อปูนอยู่แล้วเราก็เลยจะมาทำบ่อตกกุ้งโดยการเตรียมน้ำเตรียมบ่อเตรียมอะไรถามว่าผมเคยเลี้ยงกุ้งไหมคือถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะครับโคราชทีวีก็คือเป็นช anel ที่ผมเคยทำมาก่อนแต่ว่าถูก YouTube ปิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็คือมันมีเทคนิคการเลี้ยงกุ้งคือจำได้อยู่คือเคยทำมาแล้วก็เลยจะมาดัดแปลงเอากุ้งมาเลี้ยงในบ่อปูนนะครับแล้วก็ทำให้ลูกตกฝึกหัดตกกุ้งก่อนที่เราจะไปตกบ่อจริงๆนะครับแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมไปช่วยกันกด subscribe ให้กับออซ่านะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปโอเคเรามาเตรียมบ่อตกกุ้งให้ลูกชายกันเลยดีกว่านะครับ โคตรลื่น
Two hours later.
เรียบร้อยครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการขัดบ่อเป็นที่เรียบร้อยครับก็กำลังเปิดน้ำใส่แต่ว่าเพื่อนๆดูดิ น้ำนะ ฉี่ลูกผมยังแรงเลย แล้วเมื่อไรมันจะเต็มวะเนี่ย ก็คือ หลังจากนี้นะครับเราก็จะต้องทำการใส่อ่าที่ว่าจะต้องทำการปรับสภาพน้ำนะก็จะมีเกลืออ่าก็คือเกลือเกลือแกงทั่วไปครับที่เราถุงละห้าบาทถุงอะไรเงี้ยก็คือใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะครับแล้วก็จะมีอย่างนึงก็คือแร่ธาตุกุ้งเดี๋ยวนั้นผมจะเอามาใส่แล้วเพื่อนๆรอดูพร้อมกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเติมเกลือก่อนครับผมลืมเอา <laughs> ลืมเอาแร่ธาตุมาเดี๋ยวค่อยเอาแร่ธาตุมาใส่เพื่อนๆนี่ ผมก็จะใส่ไปประมาณสองกำมือ นะครับนี่เลย อ่าหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกำมือ นี่ครับ ใส่ไปเลยฟับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย พอเราเติมน้ำเต็มในบ่อใช่ไหม เราก็ต้องทำการเปิดออกซิเจน อ่า เพื่อให้คลอรีนมันหายไปนะครับ เพราะว่าคืออะไร เราต้องทำการพักน้ำก่อนที่จะเอากุ้งมาเลี้ยงเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ว่าการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรทุกอย่าง น้ำไม่ควรมีคลอรีนครับ เพราะถ้าเกิดน้ำมีคลอรีนคือสัตว์ที่เราเลี้ยง อ่า ในที่อยู่ในน้ำนะ ไม่ใช่หมา <laughs> เออ สัตว์ที่อยู่กุ้งหอยปูปลาคือจะตายนะครับ อันนี้ก็คือบอกเพื่อนๆไว้ก่อนใครที่จะเลี้ยง อย่างเช่นพวกปลาทงปลาทองอะไรก็เหมือนกัน มีค่าเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเอาแร่ธาตุมาเติมกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือแร่ธาตุกุ้ง อ่า ก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ก็จะช่วยทำให้มันมีสารอาหารในน้ำที่น้ำประปา หรือน้ำปกติที่บ้านเราทั่วๆไปมันจะไม่มีสำหรับสารอาหารที่กุ้งต้องการครับ เราก็จะทำการใส่ลงไปเลย อ่า เพื่อเดี๋ยวเราจะไปเอากุ้งมา อ่า ใส่ลงไปครับ นี่ เห็นไหมสีฟ้า อ่า นี่แหละครับ โอเค ผมกำลังจะใช้ออกตัวนี้นะครับทำการต่อสาย อ่า ต่อสายออกซิเจนลงไปจุ่มหัวทราย แต่คือมันมีปัญหาอยู่คือว่าเวลาเราตกกุ้งใช่ไหมครับ ตะขอมันต้องลงไปเกี่ยว มันอาจจะทำให้มันเกี่ยวเนี่ย อ่า สายออกซิเจนเนี่ยขึ้นมา ก็คือ ผมก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เดี๋ยวเราจะเอาสายออกซิเจนเนี่ยออกมาสองเส้น อ่า แล้วก็มาต่อเข้าแป๊บ อ่า นี่ครับ ต่อเข้าแป๊บเข้าไปอย่างงี้ เนี่ย สอดเข้าไปในรู สอดเข้าไปในรูในรูแล้วมันจะมีรูเจาะออกมาเห็นไหม ผมก็จะใช้ไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี่ยที่ผมมีเดี๋ยวนะ ผมหาดูให้ อ่า เนี่ยครับ ไอ้ตัวสามทาง นี่นะ มันจะมีรูอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่า ผมก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ อ่า คือจะเสียบเข้าไปเพื่อที่จะให้สายยางมันออกมานิดเดียว แล้วก็จะได้เป็นหัวทรายนะครับ เพราะว่าคือถ้าไม่งั้นถ้ามันเป็นสายห้อยระยงระเยงเงี้ย มันก็จะตกกุ้งพอกุ้งมันดิ้นมันก็จะไปพันกับสายออกซิเจนนะ อันนี้คือในเทคนิคที่ผมไปตกมา เออ ก็คือเนี่ยคร่าวๆคือทำแบบง่ายๆทำแบบเพื่อให้ลูกได้มีกิจกรรมเล่นอะไรเงี้ย แต่ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำการตัดให้มันพอดีกับบ่อก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการเอาสายออกซิเจนสอดสอดเข้าไป แต่คือมันก็ต้องเอาหัวไว้ข้างนอกแล้วก็สายย้อนเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันครับ
Six hours later.
อ่ะ ตอนนี้คือระบบออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือผมไม่ได้เอาร้อยเข้าไปในแป๊บนะ คือร้อยได้แค่รูเดียวที่เหลือมันร้อยไม่ได้ครับ ก็เลยใช้อาศัยคือก็คือใช้ cable tie หรือว่าหนวดกุ้งนะครับ รัดแล้วก็ใช้วาล์วคุม แต่ว่ายังไม่มีหัวทราย เออ หัวทรายมันไม่มี ก็เดี๋ยวใส่วาล์วไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาลองดูระบบออกซิเจนกันครับว่า ถ้าเกิดจะทำบ่อตกกุ้งมินิให้ลูกมันจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือระบบนี่ก็คือเอา cable tie รัดนี้นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาตรงนี้ อ่า ต่อขึ้นมาเป็นสายวาล์วนะครับ แล้วก็ไหลออกมา ตืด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 มาตรงนี้ อ่า แล้วก็มาเข้าสู่ปั๊มออกตัวนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเสียบปลั๊กกันก็คือผมใช้แค่สองสาย อ่า ก็คือเพื่ออะไร เพื่อให้ แรงดันน้ำเออแรงดันลมอ่าแรงดันลมออกซิเจนมันเยอะครับเพราะว่าเอาแค่สองสายพอมันจะได้แรงๆอ่าตอนนี้ก็คือเปิดเครื่องออกแล้วครับถามว่าแรงไหมแรงครับแต่ถ้าเกิดมันมีหัวทรายนะครับถ้าเกิดว่ามันใส่เป็นหัวทรายก็คือมันจะเป็นฟองอากาศลักษณะแบบนี้ครับก็ถามว่า ออกซิเจนมันก็จะแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่มีหัวทรายมันก็จะผุดปุ๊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 ดอ่าอย่างนี้นะครับก็ ให้ดูความแตกต่างเพราะว่าคืออะไรตอนนี้ หัวทรายมันหมดก็เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือผมก็จะเปิด ระบบออก ให้มันทำงานไปอย่างนี้เลยก็เพื่อตีให้มันคลอรีนมันหายไปนะครับก็ใส่เกลือใส่แร่ธาตุตามที่เพื่อนๆได้ดูตอนต้นนะครับเราก็ทำการเตรียมน้ำเตรียมระบบออกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คืออะไรเดี๋ยวเราจะไปซื้อกุ้งพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราได้พักน้ำพักคลอรีนนะครับเป็นหนึ่งคืนเช้าวันนี้อ่าผมได้ทำการเตรียมนี่กระมังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมออกซิเจนทำไมก็คือเราจะไปซื้อกุ้งที่ตลาดเราจะเลือกตัวที่มันเป็นๆที่มันแข็งแรงนะครับแล้วก็จะเอาใส่กระมังกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาปล่อยลงสู่บ่อกุ้งให้ลูกชายได้ตกเล่นนะครับยังไงก็รอติดตามกันด้วยว่าผมจะได้กุ้งมากี่ตัวกี่โลแล้วมันจะแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงหรือเปล่าเราไปซื้อกุ้งกันเลยลืมเลยเพื่อนๆก่อนไปเออเราต้องเตรียมระบบออกนี่ ผมอย่างแรกก็คือต้องเตรียมก็คือต้องไขไอ้ถังนี้มันหมดไงเออเดี๋ยวถังนี้มันหมดเดี๋ยวเรามาย้ายถังนี้แล้วก็ต่อสายต่ออะไรแล้วก็อาจจะจุ่มหัวทรายลงไป ใส่กระมังตอนที่เราขนกลับนะเพื่อที่จะ save กุ้งให้มันมีชีวิตให้มันรอดมากที่สุดโอเคมาครับมาเปลี่ยนหัวก่อน โอเค คือทำไมเราต้องเอาออกซิเจนไปด้วยใช่ไหมเพราะว่า หนึ่งคือมันจะช่วยให้กุ้งมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะรอดสูงขึ้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ กุ้งที่มันอยู่ที่ตลาดก็คือว่า เขาเวลาเอากุ้งขึ้นมาจากบ่อเนาะมันก็ต้องลากใส่เข่งใส่อะไรมากุ้งมันก็ถูกทับถมมามันก็ อาจจะบอบช้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาออกซิเจนไปช่วยมันเพื่อที่จะให้มันได้สดชื่นอยู่ดีมีแฮงแข็งแรง อ่ะเราเปลี่ยนหัวแล้วเราขันนี้ก่อน เราไม่ได้เช็คดูวาล์วเลยนะว่ามันมีลมหรือเปล่า เป็นมีออกซิเจนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับว่ามันมีออกซิเจนอยู่ไหมดูที่ที่เกวัดพวกนี้นะ ไอ ออกหมด
พูดได้คำเดียวว่าว่าสุดจัดประหลัดบอก
เพื่อนครับเมื่อกี้ที่ว่าออกพังแต่ที่ผมได้ดัดแปลงใหม่ก็คือใช้ไอ ตัวสำรองไฟของคอมพิวเตอร์มาต่อกับเครื่องออกซิเจนใช่ไหมลูกเนี่ย เป็นไงบ้างถ้ามีมีออกแล้วมันดีไหม
เย้ออกแล้ววัน มันไม่ทำให้กุ้งตายด้วย
เออเอาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมเปิดให้เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดู ก็เป็นตัวสำรองไฟที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็ต่อ นี่ปั๊บจุ่มหัวทรายลงไป แล้วเราก็กดสวิตช์ตรงนี้ ปั๊บ อ่าไฟมาทำงาน ออกทำไหม อ่านี่แหละครับออกทำแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถ เปิดได้นานขนาดไหนเพราะว่าเป็นตัวสำรองไฟตัวเก่านะคือไม่ได้ใช้ลองเอามาเสียบดูใช้ได้ นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งกันเลย ถึงแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดไหน
ตลาด เธอไทย
อ่าอยู่ที่ตลาดเทิดไทยครับเดี๋ยวเราจะมาเดินดูอ่ากุ้งว่าจะเอาราคาไหนกันนะให้ลูกชายนำนี่ครับมีแผงกุ้งเต็มเลย กุ้งไข่หัวแก้ว
ใหญ่มีนะคะ ไซส์ใหญ่มีนะคะ พี่ดูไหม
อันนี้สองร้อยสี่สิบ ไซส์ไหน
อันนี้เป็นกุ้งไข่หัวแก้ว
กุ้งไข่หัวแก้ว อ๋อไซส์นี้ไหม หัวมัน เดี๋ยว
แก้วจะเป็นตัวเมีย
อ๋อ อันนี้คือสิบตัวโลไหน
อันนี้ที่มาจากอะไรเขาก็ตกไป
อ่านี่แหละที่เราเอาไปตกมาใช่ไหม โอเค
ไม่ได้เอาไปเลี้ยงแล้วก็เอาไป
ไม่คือเราต้องเดินหากุ้งแบบว่าตัวไซส์ที่มันสวยๆเพราะว่าเราต้องเอาไปตกไง เพราะว่าเราต้องเอาไปตกไง คือนี่มันเยอะมากปูเป็นนี่ปูเป็นสามกุ้งเป็นสามร้อยยี่สิบ
เอาปูเป็น
ฮะ
นี่มันมีปูเป็นไหมอ่ะ
อยากไปเลี้ยงปูไอ้ปูต้องมาปรับน้ำไปดิลูก
ไม่อยากลองอ่ะ
เราเดินดูหลายร้านเลยใช่ไหมแล้วอยากได้ไซส์ไหน
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
แต่น่าจะเอาไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก
เอาไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กเอาไปเริ่มปนกันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราต้องเดินเดินหาดูก่อนว่าจะเจอนี่ฝั่งนี้เป็นปูปูปูนี่ปูปูปู นี่ปูฮะ ตายแล้วยังไม่ตายลูกชายต้องไปตัดเองโอเคไหมเลือกเอานะเอาตัวที่แข็งแรงโอเคไหม
ร้อยห้าสิบ เอาไหม เล็กไปไหมหรือเอาใหญ่กว่านี้
นี่เอาไซส์นี้ เอาไซส์นี้อ่ะเลือกเอาเอง อ่ะตอนนี้เขากำลังเลือกกุ้งที่จะไปทำการตกนะฮะนี่ อ่าตัวนี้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  เออตัวนี้นี่ เออนั่นแหละเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน อ่ะไป ระวังเออนี่ครับ อืมไป โอ้โหอ่าไป ไหนกินเท่าไหร่ละ เอาอีก เมื่อกี้เราได้อะไรนะได้กุ้งไซส์สามร้อยห้าสิบไปแล้วหนึ่งโลใช่ไหมอันนี้เรามาเอาอะไร ไซส์สามร้อย โอ้ยขอหน่อยเถอะ นี่ครับตอนนี้ก็ให้ลูกชายเลือก เลือกตัวที่แข็งแรงพยายามตักเอาทีละตัวนะมันตายลูก เออ อ่ากล้ามไม่ครบ เออนั่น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 เอาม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 า โอเคเอามา ปึ๊บ เป็นไงได้ตักกุ้งเองด้วยไม่ต้องตกเลยเห็นไหม
เอาไปเอาไปเอาไปเล่นไป
ตอนนี้เราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก เปิดออกยัง
เราได้กุ้งมาแล้วกว่าสองกิโลกว่า รีบต้องรีบเดินทางกลับบ้านแล้วถ้าน้ำกุ้งตายแน่ แต่มีออกซิเจนช่วยอยู่นิดนึง มันน่าจะไม่ยังไม่ตาย
นะโม
กุ้งเลย
โคตรสวยครับเพื่อนๆออกซิเจนหมดใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
แล้วทำไงนี่ครับ
เอามาเป่าให้มา
โอ้เหนื่อย คือต้องเป่าไงเพราะไม่งั้นกุ้งตาย
มาเป่าให้หน่อย มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวให้ลูกชายเป่าต่อโอ้หมดแรง
Two hours later.
ยังไม่ถึงบ้านเลย ลมแม่งจะหมดเลย นวดเป่ายังแบบ สงสัยจบงานนี้เป็นทางถูก นี่แหละครับเพื่อนๆก็เป็นกุ้งที่เราได้มาแต่ว่า น่าจะมีตัวตายก็พอสมควรนะอย่างตัวเนี้ยเนี่ยลูกชายลองจับดินี่ตัวนี้อ่า อ่านั่นแหละครับอันนี้ตายไหม
ตายแล้ว
นี่อันนี้ก็คือตายแล้วตายแล้วจะทำไง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ต้องทำไง
กินนะ
ต้องลูกชายก็จะกินนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรา พูดง่ายก็คือว่ามันอาจจะยังล้าอยู่เราอาจเดี๋ยวเราจะปล่อยลงในบ่อปูนแล้วก็รอดูสักพักใหญ่ๆว่าตัวไหนมันตายมันก็จะหงายอ่าอันนั้นก็คือเราก็ค่อยเก็บเอาขึ้นมาไว้กินนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการปล่อยกุ้งกันเลยดีกว่าเมื่อกี้ปล่อยไปกี่ตัวแล้วนะ
สามตัว
สามตัวอ่าไปตัวที่สี่ครับ เลือกตัวแข็งแรงนี่เลยนี่ นี่ครับนี่อันนี้ตัวที่สี่นะครับนี่เราก็ปล่อยกันไปเลย ปล่อยฟับอ่าตัวที่สี่ ตัวที่ห้านี่ตัวที่ห้านะครับโอ้โห ห้าลงไปหกลงไป อ่าหกแล้วนะครับ ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ด ตัวที่อะไร อ่าที่แปดนี่ครับตัวที่เก้าโอ้โหเลยอ่าแล้วก็เอ็ด สามแล้ว
สามสี่
สามสี่สามห้า
สามหก
สามเจ็ด อันนี้ตัวที่ห้าสิบนะครับตัวที่ห้าสิบ และตัวสุดท้ายก็เป็นตัวที่
ห้าเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดนะครับ
ตัวใหญ่
เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราก็ไปซื้อกุ้งมาจากตลาดเทิดไทยนะครับก็ได้ประมาณสองกิโลครึ่งอ่ะก็ได้กุ้งทั้งหมดห้าสิบเอ็ดตัวอ่ะตอนนี้ก็คือปล่อยลงบ่อปูนไปที่เรียบร้อยครับก็ยังไม่มีตัวไหนตายนะแต่เดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่าวันพรุ่งนี้อ่ะมันจะมีตายหรือเปล่าแต่คือวันนี้กุ้งเพิ่งลงไปยังไม่สามารถที่จะให้ลูกชายตกได้นะครับเพราะว่ายังต้องให้กุ้งทำการปรับสภาพตัวเองก่อนเพราะว่ามันอาจจะถูกทับถมมาจากเข่งจากอะไรนะครับยังไงก็ให้มันได้พักให้มันได้ปรับสภาพตัวเองกับน้ำใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราก็จะมาลองตกกุ้งกันแต่ก่อนที่เราจะตกกุ้งอ่าเราก็จะมาดูว่ามีตัวไหนตายตายกี่ตัวรอดกี่ตัวแล้วเหลือกี่ตัวนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับแล้วก็ไปช่วยกดติดตามหรือกด subscribe กับออซ่าผมด้วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคยังไงกับคลิปนี้ไปซื้อกุ้งมาลงบ่อปูนเพื่อให้ลูกได้ตกยังไงก็เรียบร้อยแล้วยังไงรอตกวันไหนก็รอติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ
Time to reload.